ใครที่ใช้ DJI Pocket 3 หรือพวกกล้อง Action Cam เอาไปติดกับรถแล้ววิ่งในทางออฟโรดนะครับ ระบบกันสั่นของ DJI Pocket 3 เนี่ยมันจะมีระยะเคลื่อนในแนวตั้งเนี่ยน้อยมาก เวลารถโยนตัวขึ้นลงมากๆ ภาพมันจะสั่นในลักษณะเขย่าโยไปโยมาในภาพนะครับ แล้วความแข็งแรงของพวก Suction Cup Mount เนี่ยโดยทั่วไปก็ไม่ได้เยอะนักทำให้โอกาสกล้องร่วงเวลาวิ่งเร็วเนี่ยมีอยู่พอสมควรนะครับ ทาง Movmax ซึ่งทำอุปกรณ์ด้าน Car Mount กับ Dolly สำหรับติดกล้องแล้วก็ Gimbal ตัวใหญ่กับรถยนต์เนี่ยเลยทำ Car Mount รุ่นเล็กสำหรับใช้กับกล้อง DJI Pocket 3 ออกมา ซึ่งเหมาะมากกับสาย Content ที่ต้องใช้งาน DJI Pocket 3 ในงานถ่ายที่เกี่ยวกับรถนะครับ พอดีพี่โก้ต้องไปทุ่งแสลงหลวงมีใช้งานเส้นทางออฟโรดนะครับ ก็เลยขอยืม Movmax Blade Arm เนี่ยจากตัวแทนจำหน่ายประเทศไทยก็คือ Advance Photo System มาลองใช้ว่าโอเคไหมเป็นยังไงบ้างสำหรับงานออฟโรดนะครับ ซึ่งก็ทำงานได้ดีพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองกันครับว่า Movmax Blade Arm ใช้กับ DJI Pocket 3 เนี่ยทำงานเป็นยังไงบ้างครับ ตัว Movmax Blade Arm เนี่ยจะประกอบไปด้วย Suction Cup ขนาดใหญ่ที่มีแรงดูดมากถึง 50 กิโลกรัม มีตัวปั๊มสุญญากาศสะดวกแล้วก็แม่นยำกว่าเวลาใช้งานนะครับ มีแขนโลหะอลอย 2 ส่วน ส่วนที่2เนี่ยจะมีสปริงที่เราสามารถปรับ preload ได้ แล้วก็โช้คอัพแบบไฮดรอลิก ออกแบบกลไกให้รักษากล้องเนี่ยให้อยู่ในแนวดิ่งเสมอ เคลื่อนตัวได้สูงสุดนะครับประมาณ 22 เซน มีน้ำหนักถ่วงขนาด 50 กับ 100 กรัม ฐานยึดกล้องเนี่ยเป็นเกลียว 1/4 นิ้วมาตรฐานสำหรับงานถ่ายภาพนะครับ น้ำหนักเฉพาะ Movmax Blade Arm เนี่ยอยู่ที่ 250 กรัม ตอนติดตั้ง DJI Pocket 3 เนี่ยแนะนำให้มีตัวจับหรือ Hook Connector นะครับ จะปลอดภัยกว่าการติดเข้าที่ Handle ปรับระดับความสูงและก็มุมที่ต้องการ สิ่งสำคัญคือต้องให้ฐานเนี่ยอยู่ในแนวขนานกับพื้นให้ได้ระดับน้ำ แล้วปรับโหลดของสปริงกับถ่วงน้ำหนักนะฮะให้ได้ตำแหน่งของแขนเนี่ยอยู่ที่ระดับกลางของระยะเคลื่อน เท่านี้ก็เรียบร้อย ถ้าจะให้ปลอดภัยชัวร์ว่ากล้องไม่หล่นพื้นตอนรถวิ่งนะครับ แนะนำให้ผูกเชือกเข้ากับส่วนที่แข็งแรงของตัวรถเอาไว้หน่อยก็ดีกันพลาด พื้นที่ยึดจะต้องเรียบสะอาด แล้วก็ทำความสะอาดตัว suction cup กับพื้นผิวก่อนติดตั้งนะครับ ให้มันดูดเป็นสุญญากาศได้แรงๆ ในการใช้งานเนี่ยผมควบคุม DJI Pocket 3 จากแอปนะครับ จะสั่งถ่ายภาพมุมภาพจะเอาแบบไหนเนี่ยปรับจากแอปในรถได้เลย ผมไปทุ่งแสลงหลวงเมื่อประมาณเดือนกรกฎาที่ผ่านมานะครับ ช่วงแรกเนี่ยผมใช้ DJI Pocket 3 กับ Movmax Blade Arm บนถนนลาดยาง ฟุตจะนิ่งๆ เนียนๆ เหมือนล่องเรือนะครับ สังเกตว่าเวลาผ่านถนนที่ไม่เรียบเนี่ย มันแทบจะไม่เกิด Jelly Effect เลยคือเกิดน้อยมากนะครับ และตำแหน่งรถเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนนะครับ มันจะไม่ได้นิ่งอยู่กับที่ ถ้าจะให้นิ่งอยู่กับที่นะครับ อันนี้ต้องใช้ Action Cam เมาส์ติดรถแบบไม่ขยับตำแหน่ง เราไปเส้นทางออฟโรดกันหน่อยนะครับ ช่วงที่ผมไปเนี่ยฝนตกทางกำลังลื่นเลย แต่ว่ารถใส่ยาง mud terrain นะครับ ก็เลยไม่ค่อยไถลเท่าไหร่ ทางเนี่ยเป็นร่องน้ำทำให้รถมีการเอียงไปมาตามสภาพถนนนะครับ ผมขับรถไม่ได้เร็วนะครับ ไปเรื่อยๆ ถนอมรถถนอมเส้นทาง รถ 4 wheel drive ยาง all terrain หรือ mud terrain สภาพนี้ยังไม่มีปัญหานะฮะ แต่ถ้ายางที่เป็น highway terrain อาจจะต้อง drift กันหน่อย ส่วนขับ2เนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะยกเว้นอยากจะเอารถออกกำลังกายก็ตามสะดวกเลย บรรยากาศของทุ่งแสลงหลวงในฤดูฝนเนี่ยจะเขียวชอุ่มมากนะครับ คนน้อยแล้วก็พบเจอสัตว์ป่าริมทางได้ไม่ยาก ทั้งเก้ง กวาง หมาจิ้งจอก บางช่วงก็อาจจะเจอช้างป่ากับกระทิงได้เหมือนกัน ทางก็จะวิ่งเข้าทุ่งหญ้าขนาดใหญ่ ทุ่งแรกคือทุ่งแสลงหลวง แล้วก็จะตัดขึ้นเขาไปยังจุดชมวิวนะครับศาลาดุสิตา จากนั้นก็จะเจอทางชันหน่อยเป็นเนินรับแขกนะ ตรงนี้ปั่นจักรยานสนุกมาก จากนั้นเราจะเข้าสู่ป่าสนที่ตอนนี้เนี่ยไม้ด้านล่างมันเริ่มสูงมากนะครับทำให้ป่าสนมันไม่เด่นเหมือนแต่ก่อน เมื่อสัก 20 ปีที่แล้วเนี่ยป่าสนตรงนี้สวยมากครับ แต่สนก็ยังเยอะอยู่นะฮะ แล้วเราจะเข้าสู่ป่าเต็งรัง มีหลุมบ่อกับแอ่งน้ำเป็นระยะ ซึ่งปกติไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ ไปได้แบบชิลๆ ถ้าไม่แน่ใจถามเจ้าที่ก่อนก็ได้ว่ามีหลุมลึกไหมนะครับ กันพลาดเพราะมันจะมีน้ำขังมองไม่เห็น ขับกันยาวๆไปจนถึงลานสนของทุ่งพญาได้เลย ตลอดทางเนี่ยผมติดกล้องที่กระจกกับฝากระโปรงหน้าเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีการไปที่มุมด้านข้างรถนะครับ เพราะว่าด้านข้างรถเนี่ยเต็มไปด้วยโคลน มันจะติด Movmax ไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ล้างรถให้เรียบร้อยซะก่อน ถ้าจะติดด้านข้างหรือมุมอื่นเนี่ยเราต้องมี Movmax หลายอันนะครับ ติดรอไว้ก่อนแล้วก็ค่อยย้ายกล้องมา อันนี้ลองเล่นๆนะครับ ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นก็เลยติดแค่จุดเดียว การใช้ Movmax Blade Arm กับรถยนต์เนี่ยทำให้ภาพมันนิ่งขึ้นเยอะนะครับ แล้วการสั่นโดยเฉพาะแนวตั้งก็ลดลง แต่ว่ายังพอมี Jelly Effect ปรากฏให้เห็นอยู่ในหลายจังหวะนะครับ ตอนนี้เนี่ยทาง Movmax เพิ่มอุปกรณ์เสริมสำหรับลด Jelly Effect ออกมา ชื่อว่า Movmax Vibration Isolator นะครับ แล้วก็จะมี Handle ออกมาสำหรับถือด้วยมือด้วยนะครับ เอาไว้เวลาเดินถ่ายก็จะได้ไม่ต้องใช้ติดรถอย่างเดียว แล้วมันก็จะทำให้ Pocket 3 เราเนี่ยมันกลายเป็น DJI Ronin ไปเลย ถ้าสนใจ Movmax Blade Arm นะครับ สอบถามได้ที่ Advance Photo System ผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ส่วน DJI Pocket 3 ก็ต้องไปดูที่ DJI Experience Store นะครับ ซึ่งในห้างใหญ่ๆ ในกรุงเทพและต่างจังหวัดมีแทบทั้งนั้นเลย เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ครับ